มีข่าวดีมาบอกสำหรับข่าวดีแฟนหงแดงเช้านี้นะครับประจำวันที่ สิบหก กันยายนนะครับติดตามได้ช่องชาวผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ แฟนๆอย่าลืมนะครับหาเสื้อกันหนาวมาใส่ได้แล้วนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับโอ้ยหนาวจับใจอีหลีพ่อแม่พี่น้องและวันนี้นะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับมีข่าวของแกรี่เนวิลมาฝากกันด้วยนะครับใครติดตามนะครับตอนนี้ออกมาแล้วพี่น้องหลังจากห่างหายไปนานนะครับมาพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับและข่าวดีอีกมากมายในคลิปสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้าของประจำวันที่ สิบหก กันยายนนะครับเราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะข่าวแรกข่าวดีเลยนะฮะ ระส่ำนะครับตาหมีสอไร้สี่แข้งหลักบุกเยือนหงแดงลิเวอร์พูล อาเลนโกมาเรตนะครับสโมสรดังในศึกลาลิกาสเปนนะครับต้องเจอกับเรื่องปวดหัวก่อนเกมเยือนลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สนามแอนฟิลด์นะครับในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากผู้เล่นคนสำคัญสี่รายอาจไม่พร้อมลงสนามนะฮะว้ายคืออันลงล็อกแทบพี่น้องในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีมของดิเอโกซิโมโอเน่นะครับคว้าชัยชนะนัดแรกในศึกลาลิกาสเปนรอบสี่เกมด้วยการเปิดบ้านเอาชนะบีโรไป สองศูนย์ นะครับซึ่งนั่นทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะได้คะแนนสำคัญแต่ความกังวลกลับไปอยู่ที่นักเตะที่รับบาดเจ็บนะครับ โดยล่าสุดนะครับคีแมนคนสำคัญอย่างจูเลียน อัลวาเรสเจ็บหัวเข่านะครับดาวิดฮันโคเจ็บข้อเท้าและโรบินเลอสโนมองส์มีการบาดเจ็บหลังนะฮะ ต่างก็มีปัญหาเรื่องความฟิตส่วนนิโคลัสกอนซาเลสที่ทำประตูได้ในเกมกับเบียเรลก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเนื่องจากเป็นตะคริวนะฮะ ขณะเดียวกันอาร์ตนะครับสื่อชั้นนำของสเปนรายงานมาว่าอัลวาเรสและฮันโคอาจไม่ลงสนามนะครับโอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลเลยเนื่องจากอาการบาดเจ็บนั้นหนักกว่าคนอื่นๆขณะที่เลอร์นมองส์และกอนซาเลสมีโอกาสฟื้นตัวทันเวลานะฮะ หากซิเมโอเน่นะครับไม่สามารถใช้งานอัลวาเรสได้ตั้งแต่เริ่มเกมก็น่าจะเป็นองตวนกริสมันและอเล็กซานเดอร์ชาลอต ก็จะเป็นตัวเลือกในแดนหน้าเช่นเดียวกันกับมาเตโอรุเจรีที่มีแนวโน้มลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนฮันโค นอกจากนี้แล้วครับสถานการณ์ของแอตเลติโกมาดริดยิ่งน่ากังวลมากขึ้นนะครับเมื่อโมเสมาเรียคิมิเนสกองหลังตัวหลักยังอยู่ในรายชื่อผู้เล่นที่รับบาดเจ็บและหากเลอร์นมองส์ไม่พร้อมลงสนามอีกรายนะครับนั่นพวกเขาก็จะไม่มีเซนเตอร์แบ็กธรรมชาติให้เลือกใช้งานอีกแล้วนะครับว้ายมันคือลงล็อกแต่พี่น้องส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับของพวกเราก็มีนักเตะที่อาจไม่ลงเล่นอย่างเคอร์ติสโจนรวมถึงสเตฟานบาเซติกนะครับที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับไปผ่าตัดมานะ อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าอาร์เนอ สล็อตจะไม่มีปัญหามากนักนะครับเพราะว่าทางฝั่งของอ่าเคอร์ติสโจนก็ ไม่ใช่ตัวหลักนะครับแต่ก็เป็นตัวพลิกเกมได้นะครับและบาสติกก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ ส่วนมีปัญหาหนักมากที่สุดก็คืออเล็กซิสแมคคลิสเตอร์นะครับเราต้องลุ้นกันว่าจะฟิตเต็มร้อยหรือเปล่าเพราะในเกมล่าสุดถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับนัดชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ จากการพนัดหนักนะครับกับนักเตะเบอร์ลี่โดนเสียบที่ข้อเท้านะฮะ แต่ก็มีรายงานว่าไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแม็กลิสเตอร์น่วมนะครับลงเล่นหลายรายการเลยนะครับ มันน่วมมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ต้องติดตามว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไหมนะครับในเกมเจอกับแอตเลติโกมาดริดแน่นอนนะครับเจอกับแอตแลนติโกมาดริดนั้นนะฮะ คือเล่นหนักนะครับเข้าหนักเข้าถึงคนนะฮะก็ อาจจะมีโอกาสที่จะเซฟ นักเตะก็ได้นะครับแม็กลิสเตอร์อาจจะไม่ได้ลงเล่นนะครับส่วนคนอื่นๆนะครับอย่างเช่นอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกป้ายแดงก็มีแนวโน้มที่จะได้โอกาสประเดิมสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้นะฮะ อ่านี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับแอตแลนติโกมาดริดนะครับซอแวลไร้สี่แข้งหลักบุกเยือนลิเวอร์พูลนะครับโดยเฉพาะ ทางด้านของฮูเรียนอัลวาเรสนะครับเป็นกองหน้าที่อันตรายสุดๆนะครับบอเดลงเนี่ยก็เข้ากับ ลดความน่ากลัวลงเลยนะฮะ ก็ถ้าหากเราชนะนัดแรกเปิดหัวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเปิดหัวชนะก่อนเนี่ยโอกาสเข้ารอบสิบหกทีมเนี่ยค่อนข้างสดใสเลยนะฮะ เพราะแอตเลติโกมาดริดเป็นทีมเต็งเช่นเดียวกันนะฮะ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวแกรี่เนวิลกันหน่อยนะครับหายไปนั่นก็คิดฮอดมึงคือกันเนี่ยบักเนวิลเอ้ยพี่น้องเอ้ยออกมารายงานแล้วนะครับ ออกมาพูดเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับ โดยบอกว่าลิเวอร์พูลมีของเนวิลยังต้องยอมรับ DNA แชมเปี้ยนของหงแดง ศัตรูยังต้องสู้ฮกนะครับแกรี่เนวิลชี้หงแดงถอดรหัส DNA แชมเปี้ยนรู้ซึ้งถึงวิธีปิดเกมด้วยการคว้าชัยชนะ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังคงเดินหน้าป้องกันบัลลังก์แชมป์อย่างองอาจด้วยชัยชนะสุดบีบหัวใจเหนือเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของโมซาลาห์ซึ่งสามแต้มสำคัญนี้ไม่ได้ทำให้แกรี่เนวิลตำนานคู่ปรับตลอดกาลจากแมนยูเนี่ยแปลกใจเลยแม้แต่น้อยโดยเขามองว่านี่คือสัญญาณของยอดทีมที่แท้จริงนะฮะ ว้ายมึงคือปากหวานแถมบักเนวิล ผมรู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่แม้จะไม่ได้ชมเกมจนจบ แต่เนวิลเปิดเผยผ่านพอดแคสต์ของ Sky Sports ว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างและมั่นใจว่าลูกทีมของอาร์เนล็อตจะหาทางเจาะประตูจนได้ว่าแม่นในใจมึงกระแซงอยู่แม่นบอกกูฮูบักเนวิล ตอนที่ผมกำลังขึ้นลิฟต์ผมคิดในใจเลยนะครับว่าเดี๋ยวพอลิฟต์เปิดลิเวอร์พูลก็ต้องยิงได้แน่ๆเนวิลเล่าแล้วมันก็จริงเสียงแรกที่ได้ยินคือแฟนแมนซิตี้บอกว่าลิเวอร์พูลเพิ่งยิงได้ผมรู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นเพราะทีมชุดนี้มีสิ่งนั้นอยู่แล้ว หมายถึงว่าโตมันเนี่ยไปเมืองอันแมนเชสเตอร์เดบี้แมตช์อยู่สนามซิตี้ครับมันกับเมืองอันผลลิเวอร์พูลนำเนวิลขยายความว่าสิ่งนั้นคือ DNA ของแชมเปี้ยนที่ทีมอย่างแมนยูเคยมีในยุคของเขาหรือแมนซิตี้เคยมีในชุดปัจจุบันนั่นคือจิตวิญญาณของผู้ชนะที่สามารถบดขยี้คู่แข่งเพื่อคว้าชัยชนะได้แม้ในวันที่ฟอร์มการเล่นไม่ได้ดีที่สุดซึ่งหงแดงแสดงเห็นแล้วด้วยการยิงประตูชัยช่วงท้ายเกมมาตั้งสี่นัดติดต่อกัน มันบ่ได้ฟลุกได้พี่น้องเฮ็ดบ่ได้ง่ายๆเลยครับยิ่งท้ายเกมสี่เกมติดต่อกันพี่น้องเอ่ยทีมเวิร์กที่รอจูนแต่หัวใจเกินร้อยในเกมกับเบอร์ลี่แม้รูปเกมของลิเวอร์พูลจะยังดูติดติดขัดขัดนะครับและผู้เล่นใหม่อย่างฟลอเรนเวียตฮูโกเอเกติเกเมลาเคเกตและเจมี่ฟิมปงกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวแต่ทีมก็ยังแกร่งพอที่จะเก็บสามแต้มอันล้ำค่ามาได้ซึ่งเนวิลก็มองว่านี่คือสัญญาณที่อันตรายสำหรับคู่แข่งนะครับ เขาเชื่อว่าพลังขับเคลื่อนสำคัญมาจากแกนหลักในห้องแต่งตัวโดยเฉพาะคำให้สัมภาษณ์ของซาร่าและเวอร์จิลฟันไดค์ที่ยอมรับว่าทีมเล่นไม่ดีแต่ยังชนะได้สิ่งนี้แหละคือการปลูกฝังทัศนคติของผู้ชนะให้ซึมลึกไปถึงผู้เล่นใหม่และสร้างความเชื่อมั่นว่าทีมสามารถพลิกสถานการณ์ได้เสมอ สอดคล้องกับแทคติกของอาร์เนอ สล็อตนะครับที่แม้จะยอมรับว่าทีมสร้างโอกาสได้น้อยแต่การตัดสินใจทิ้งไพ่ใบสุดท้ายส่งตัวรุกลงไปทั้งหมดคือการส่งสารที่ชัดเจนว่าเราจะเอาประตูให้ได้และในท้ายที่สุดมันก็นำมาซึ่งจุดโทษชี้ขาดชัยชนะนัดนี้จึงไม่ใช่แค่สามคะแนนนะครับแต่มันคือคำประกาศกร้าวว่าลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก คือทีมที่รู้ว่าจะชนะได้อย่างไรและนั่นคือคุณสมบัติที่น่ากลัวที่สุดของว่าที่แชมเปี้ยน ปัดติโทออกมาชื่นชมเนาะมึงกันยังท่ายอันอาร์เซนอลเป็นแชมป์อยู่คือเก่านะ เพราะว่าแกรี่เนวิลนะครับยังคงเชื่อว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับอ่ะก็สู้กันจนฮอดอันจบฤดูกาลแหละบักเนวิลเอ่ยนะครับคิดฮอดมึงคือเก่าแหละบ่เห็นมึงออกมาเว้าดนนะครับก็เลยนำมาฝากกันนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอัดกันเองคีนโตเดือดหลังริชาร์ดชี้หงแดงควรเจ้าเบอร์ลี่ว้ายอย่าสิใส่กันเลยพี่น้องเอ่ยรอยคีนนะครับอดีตกัปตันทีมแมนยูและไมเคิลริชาร์ดนะครับอดีตกองหลังแมนซิตี้ซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูเปิดศึกกันเองในระหว่างวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลิเวอร์พูลบุกไปเฉือนชนะเบอร์ลี่ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ หนึ่งศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ในเกมดังกล่าวนะครับลูกทีมของอาร์เนอ สล็อตต้องเจอกับเกมรับที่แข็งแกร่งของเจ้าบ้านที่สร้างความอึดอัดตลอดทั้งเกมจนกระทั่งในนาทีที่ เก้าสิบสาม มาได้ประตูชัยจากจุดโทษของโมซาลาห์พร้อมกับคว้าสามแต้มคะแนนสำคัญ ผงาดรั้งจ่าฝูงด้วยการเก็บไป สิบสอง แต้มจาก สี่ เกมอย่างไรก็ตามนะครับริชาร์ดเชื่อว่าชัยชนะ หนึ่งศูนย์ ในช่วงท้ายเกมของลิเวอร์พูลที่เทิร์ฟมัวร์นั้นเป็นผลลัพธ์ที่โหดร้ายกับเบอร์ลี่อย่างมากแต่คีนไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของอดีตแข้งแมนซิตี้พร้อมยกย่องว่าหงแดงสมควรได้สามคะแนนแล้ว ริชาร์ดกล่าวผ่านสกายสปอร์ตนะครับสื่อชั้นนำว่าสำหรับนักเตะระดับโลกพวกเขามักทำแบบนั้นพวกเขาโชว์ฟอร์มเก่งในช่วงเวลาสำคัญสำคัญโมยิงประตูได้แต่สำหรับเบอร์ลี่ผมคิดว่ามันโหดร้ายมากเลยนะพวกเขาโดนไล่ออกทั้งทั้งที่ยังต้องรับมือกับแนวรุกที่อันตรายสุดๆและเพื่อให้ความเป็นธรรมกับสล็อตเขาเปลี่ยนจังหวะเกมด้วยการส่งฟิมปงลงไปตรงนั้นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของจุดโทษแต่พวกเขาไม่สมควรได้รับชัยชนะผลเสมอเป็นผลลัพธ์ที่ยุติธรรม ขณะที่รอยคีนก็ตอบโต้ว่าเบอร์ลี่ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความทุ่มเทอย่างมากในเกมนี้แต่ลิเวอร์พูลก็สมควรได้รับชัยชนะจากรูปแบบการเล่นที่พวกเขาแสดงออกมาแม้วันนี้ลิเวอร์พูลจะขาดความเฉียบคมในจังหวะจบสกอร์รวมถึงการส่งบอลสุดท้ายที่ทำได้ไม่ดีนักแต่พวกเขาก็สร้างโอกาสได้หลายครั้งสำหรับเบอร์ลี่เกมช่วงท้ายเต็มไปด้วยความเข้มข้นและสถานการณ์วุ่นวายคล้ายกับสิ่งที่พวกเขาเจอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งพลาดเสียจุดโทษและแพ้ สามสอง เมื่อสามารถสร้างเกมขึ้นมาได้คุณก็ควรเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง เรื่องของฮันนิบาลไม่ใช่แค่โชคร้ายแต่มันคือความไม่ระมัดระวังที่ทำให้ทีมเสียแต้มสำคัญซึ่งแม้แต้มเดียวก็อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนเป็นชัยชนะแล้วการทำพลาดก็ส่งผลให้เบอร์ลี่พ่ายแพ้แต่ลิเวอร์พูลยังคงแสดงถึงความแน่วแน่และยึดมั่นในวิธีของทีมชั้นนำซึ่งต้องต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายของเกมนั่นคือสิ่งที่สะท้อนถึงคุณภาพของทีมระดับสูงรอยคีนกล่าวทิ้งท้าย นี่แหละครับคุณสมบัติแซมมันกับต้องเป็นแนวนี้แหละครับสนะในในยามที่เล่นบดีครับพี่น้องลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นสี่เกมเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ยอันโมเมนต์แต่สี่เกมดอกครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแหละครับเสียวอยู่กับใจกับชนะได้ครับพี่น้องเอ้ย เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวของสถิติโมซาลาห์กันหน่อยท่านผู้ชม บัลลังก์เชียร์เลอร์สะเทือนนะครับซาลาห์กระหน่ำชัยใส่เบอร์ลี่ทะยานขึ้นท็อปสี่ดาวยิงตลอดกาลพรีเมียร์ลีกนะครับ ว้ายรุ่นในซาลาห์ทำลายสถิติเชียร์เลอร์พี่น้องเอ้ยทุกประตูของซาลาห์คือการจารึกประวัติศาสตร์นะครับโมซาลาห์ตอกย้ำถึงสัญชาตญาณเพชฌฆาตอีกครั้งด้วยการซัดจุดโทษตัดสินเกมพาลิเวอร์พูลคว้าสามแต้มคะแนนสำคัญเหนือเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ประตูนี้มีความหมายยิ่งกว่าชัยชนะเพราะมันได้ส่งคิงโมทะยานแซงหน้าแอนดี้โครนะฮะขึ้นไปรั้งอันดับที่สี่ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ ภารกิจหยุดโลกไล่ล่าสถิติอมตะ แม้ฟอร์มโดยรวมในช่วงต้นฤดูกาลจะยังไม่เข้าฝักเต็มร้อยนะครับแต่ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายของซาร่ายังคงเป็นอาวุธตัดสินเกมได้เสมอและประตูชัยล่าสุดในนัดนี้ได้ขยับยอดรวมของซาร่าในพรีเมียร์ลีกไปเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดลูกแล้วนะครับจุดประกายภารกิจหยุดโลกในการไล่ล่าบัลลังก์ของอลันเชียเลอร์ที่ครองสถิติสูงสุดอยู่ที่สองร้อยหกสิบประตูนะฮะปัตติโทยังไกลอยู่ได้พี่น้อง เส้นทางข้างหน้ายังทอดยาวแต่เป้าหมายต่อไปอยู่ในระยะสายตา ต้องการอีก ยี่สิบ ประตูนะครับเพื่อแซงหน้าเวนรูนี่ที่ยิงไป สองร้อยแปด ประตู และต้องการอีก ยี่สิบห้า ประตูเพื่อแซงหน้าแฮร์รี่เคนที่ซัดไป สองร้อยสิบสาม ประตู และต้องการอีก เจ็ดสิบสอง ลูกเพื่อทำสถิติสูงสุดของอลันเชเลอร์ที่ซัดไป สองร้อยหกสิบ ประตู โดยฟอร์มปัจจุบันนะครับแฟนบอลอาจได้เห็นซาลาห์กลายเป็นอันดับที่สามภายในฤดูกาลนี้ก็ได้ เดิมพันด้วยสัญญาฉบับใหม่ การแข่งขันกับเวลาคำถามสำคัญคือเวลาในวัย สามสิบสาม ปีของซาลาห์และสัญญาฉบับปัจจุบันที่จะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด การที่ยิงอีก เจ็ดสิบสอง ประตูใน สอง ฤดูกาลที่เหลือ ถือเป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่งนะครับ นี่อาจหมายความว่าหากซาลาห์ต้องการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ตัวเองและสโมสร การต่อสัญญาทุนใหม่กับลิเวอร์พูลคือเงื่อนไขที่จำเป็นนะครับ บทบาทของอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารจัดการร่างกายและความฟิตของซาลาห์เพื่อให้เขายืนระยะและผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจเข้ามาเป็นอุปสรรค ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าด้วยจิตใจที่ไม่เคยยอมแพ้ หากตัวเลขเข้าใกล้สถิติอมตะเมื่อสัญญาใกล้หมดลง โมซาลาห์คือนักเตะประเภทที่จะทำทุกวิถีทางเพื่ออยู่ต่อ เพื่อจารึกชื่อตัวเองให้เป็นตำนานเบอร์หนึ่งแห่งพรีเมียร์ลีกให้จงได้นะฮะ โอ้โห โอ้ย เป็นกำลังใจเลยซาลาห์เอ่ย ก็ห่างจากประตูอลันเชลเลอร์อยู่ เจ็ดสิบสอง ลูกนะครับ ก็เหลืออีก อ่าสัญญากับลิเวอร์พูลสิ้นสุดลงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับซาลาห์นะครับ อ่ะ ถ้าต่ออีกสักสองปีคือบ่พี่น้อง แต่ว่าซาลาห์ก็เฒ่าแห้งอยู่ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะ สำหรับการทำลายสถิติของซาลาห์นะครับ เราไปปิดท้ายกันที่ข่าวของโรเบอร์สันกันหน่อยนะครับ ล่าสุดนะครับแฟนๆเริ่มไม่พอใจมิลอส เคอร์เกสแล้วนะครับ เรียกร้องให้ทางฝั่งอาร์เนอ สล็อตส่งร็อบโบลงเป็นตัวจริงนะครับ เสียงจากเดอะคอปก็คือแมนฟิลด์แล้วนะครับ เมื่อร็อบโบคืนฟอร์มเทพแฟนหงส์พร้อมใจกันวอนให้อาร์เนอ สล็อตคืนตำแหน่งตัวจริงให้เขาโดยด่วน แมนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะเดินหน้าเก็บชัยชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังเฉือนชนะเบอร์ลี่แบบหืดจับ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษท้ายเกมของโมซาลาห์แต่ฟอร์มการเล่นที่ต้องลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายได้จุดประเด็นเดือดขึ้นมาในหมู่แฟนบอลนะครับกับตำแหน่งที่เคยนอนมาอย่างแบ็กซ้าย ซึ่งตอนนี้เสียงเรียกร้องให้อันโดโรเบอร์สันนะครับรองกัปตันทีมเนี่ยกลับมายึดบัลลังก์ตำแหน่งตัวจริงแทนมิลอส เคอร์เกสที่ดังกระหึ่มไปกว่าครั้งไหนๆนะครับเริ่มเรียกร้องแล้วนะฮะจุดเปลี่ยนใน ห้าสิบสอง นาทีเมื่อตำนานลุกจากม้านั่งสำรองสถานการณ์บังคับให้เกิดฮีโร่หลังจากมิลอส เคอร์เกสนะครับแบ็กซ้ายตัวใหม่ที่สโมสรคว้าตัวมาเป็นตัวเลือกแรกถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ สามสิบแปด เนื่องจากเล่นเสี่ยงใบแดงเกินไปอันโดโรเบอร์สันก็ถูกส่งลงมาและนั่นคือจุดเปลี่ยนของเกมอย่างแท้จริง ร็อบโบนะครับใช้เวลาในสนามเพียง ห้าสิบสอง นาทีปลุกชีพจรเกมรุกฝั่งซ้ายให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเขาไม่ได้เพียงแค่เล่นเกมรับอย่างแข็งแกร่งแต่ยังเติมเกมบุกอย่างดุดันสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจนกลายเป็น Man of the Match ในใจของแฟนบอลทั่วโลก กระแสโลกโซเชียลระอุนะครับแฟนบอลเทใจให้กับรองกัปตันเทียม ทันทีที่เกมจบนะครับโลกโซเชียลโดยเฉพาะบน X หรือว่า Twitter เดิมนะฮะแทบจะลุกเป็นไฟแฟนบอลต่างพร้อมใจกันแสดงความคิดเห็นยกย่องฟอร์มการเล่นของโรเบอร์สันและเรียกร้องให้อาร์เนอ สล็อตทบทวนการตัดสินใจของเขาอีกครั้ง เกมเปลี่ยนทันทีที่แอนดี้ลงมาสำหรับผมเขาคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในลีกและนี่คือฟอร์มของรองกัปตันอย่างแท้จริง พูดเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยแล้วเคอร์เกตเทียบกับโรโบไม่ได้เลยเขาโรเบอร์สันรู้ว่าต้องวิ่งไปตรงไหนบอลเปิดยังไงและนี่คือคลาสที่แตกต่าง โรเบอร์สันต้องได้เป็นตัวจริงสถานเดียวส่วนเคอร์เกตต้องกลับไปเรียนรู้อีกเยอะ นี่คือคอมเมนต์จากแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลของเมืองนอกนะฮะ บทพิสูจน์กึ๋นของสล็อตถึงเวลาต้องการประสบการณ์ของโรโบแล้วหรือยัง การตัดสินใจถอดเคอร์เกตออกอย่างรวดเร็วแม้จะถูกต้องตามแท็กติกแต่ก็อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของนักเตะใหม่ได้ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่สล็อตต้องบริหารจัดการอย่างไรก็ตามครับโปรแกรมสุดหฤโหดรออยู่ข้างหน้าทางการรับมือแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ต่อด้วยศึกแห่งศักดิ์ศรีเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ในอีกสามวันถัดมาณวิธีนี้นะครับแฟนบอลส่วนใหญ่เชื่อว่าประสบการณ์ความเป็นผู้นำและฟอร์มอันร้อนแรงของแบ็กซ้ายในวัยสามสิบเอ็ดปีอย่างแอนดรูโรเบอร์สันคือคำตอบที่ทีมต้องการมากที่สุดเพื่อนำทัพหงแดงผ่านช่วงเวลาสำคัญนี้ไปให้ได้คำถามคืออาร์เนอร์สล็อตนะครับจะฟังเสียงเรียกร้องนี้หรือไม่ ก็ ผมนี่เห็นด้วยเลยนะฮะประสบการณ์โรบโบนี่สำคัญมากนะครับเอาเป็นว่าให้บอสเนี่ยจัดสรรบรรส่วนแล้วกันนะครับแต่ผมอยากให้โรโบลงเล่นก่อนนะครับแล้วก็เคอร์เกสนั่นค่อยลงมานะครับค่อยๆเรียนรู้นะครับไม่ใช่ว่าจะหักดิบให้ลงเล่นเลยเนี่ยมันก็ ลำบากนิดนึงนะครับเขาต้องปรับตัวนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเมืองนอกเลยนะฮะให้โรโบนั้นเล่นเป็นตัวจริงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆส่งเคอร์เกสลงมาเพื่อซึมซับและเรียนรู้จากโรโบอีกทีนะครับอ่ะนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้านะครับของประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับติดตามสรุปข่าวลิเวอร์พูลกับสโมสรของพวกเราไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับมือน้อยๆของแฟนๆนี่มีค่ามากนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดแชร์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรที่พวกเรารักไปด้วยกันกับแอดมินเม้งจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ นะฮะนี่นี่ หาเสื้อกันหนาวมาใส่กันด้วยเพราะลิเวอร์พูลนะครับอยู่จ่าฝูงนะครับหนาวหนาวอีหลีเพราะเราจะอยู่จ่าฝูงไปจะจบฤดูกาลนะครับม้วนเดียวจบเลยนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปข่าวสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ